เราควรจะต้องคืนพวกเอกสารการประชุมที่เกี่ยวข้องกับวาระออกไป ถ้าบริษัทมีปัญหาทะเลาะกันผู้ถือหุ้นข้างน้อยผู้ถือหุ้นข้างมาก issue ต่างๆ เหล่านี้ว่าการกล่าวอ้างว่าเป็นมติปลอม ตัดสินไว้เรื่องเกี่ยวกับความรับผิดของกรรมการว่าเออวาระเพื่อทราบและถ้าเป็นข้อมูลที่สำคัญกรรมการก็ต้องใส่ใจ
สวัสดีครับ น้อง ไอ โอ ดี มาแล้วครับ เรื่องบทบาทและความรับผิดทางกฎหมายของคณะกรรมการยังมีอีกเยอะเลยครับ ตามต่อกันได้ในคลิปนี้เลยครับ ถ้าฝ่ายจัดการดำเนินการไปแล้ว แต่คณะกรรมการจะรับรองสัตยาบันย้อนหลัง แบบนี้ทำได้ไหมครับ
หลาย ๆ ครั้งรอบการประชุมคณะกรรมการมันไม่ได้มีทุกวัน เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นได้ถ้าบางเรื่องที่มีความจำเป็นทำไปล่วงหน้าแล้วเราเอามาเสนอให้สัตยาบันแล้วเรามาตรวจสอบดูแล้วว่าเออมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องดำเนินไปเราก็คงให้สัตยาบันได้ ก่อนที่เราจะสัตยาบันหรือ approve เรื่องที่สัตยาบันเราก็ต้องดูว่ามีเหตุผลความจำเป็นและครบถ้วนในแต่ละเรื่อง หลักในการที่จะอนุมัติเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมี สาม ตัวด้วยกัน อันที่หนึ่งคือหลักที่เราเรียกว่าเพื่อประโยชน์สูงสุดของบริษัทหลักอันที่สองก็ต้องใช้คือการตัดสินใจของกรรมการนั้นต้องอยู่บนข้อมูลที่ครบถ้วนรอบคอบและเพียงพอที่จะตัดสินใจ อันที่ สาม ก็คือหลักเรื่องไม่มี conflict of interest สามหลักนี้ยังไงก็ต้องเอามาใช้ในการตัดสินใจที่จะ approve หรือให้สัตยาบัน
เมื่อกรรมการรู้ตัวว่ามี Conflict of Interest ในเรื่องนั้นๆ ควรทำยังไงดีครับ
ผมเรียนอย่างนี้ว่าคำว่า conflict of interest เนี่ยเป็นคำที่กว้าง และจริงในวงการกฎหมาย ก็ต้องบอกว่าเรื่องใดมี conflict ไม่มี conflict นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ข้อแนะนำที่เป็น ซี จี ง่ายๆเลยคือถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เรามีส่วนเกี่ยวข้องหนึ่งก็คือเราควรจะต้องคืนเอกสารการประชุมที่เกี่ยวข้องกับวาระนั้นอันที่สองเมื่อถึงวาระการประชุมนั้น เราก็ต้องไม่อยู่ในห้องการประชุมนั้น ต้องขอถอนตัวออกจากห้องประชุมนั้น อันที่สามก็คงต้องแจ้งท่านประธานเลขานุการบริษัทให้มีการ record ให้ถูกต้องว่าเราไม่ได้อยู่ในห้องการประชุม แล้วก็สี่ที่สำคัญคือเราก็ต้องไม่ influence หมายความว่าในเมื่อที่เราไม่เข้าแล้วคืนเอกสารแล้ว record เรียบร้อยเราก็ต้องไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
มติเวียนเป็นเรื่องที่สามารถดำเนินการได้หรือไม่ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมติ paper ที่ไม่ได้จัดการประชุมจริง ผมก็ต้องเรียนว่าตามกฎหมายมันทำไม่ได้ ในอดีตที่ผ่านมาหรือเคยมีข้อพิพาทระหว่างมาคือเป็นบริษัทจำกัดที่คิดว่าก็ไม่เห็นต้องประชุมเลยอนุมัติงบจัดอะไรขึ้นมาก็ทำเป็นแค่มติคือมติเวียนหรือมติที่เป็น paper แล้วก็ไปยื่นจดทะเบียนมันก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ในชีวิตจริงๆอะครับถ้าบริษัทเกิดมีปัญหาทะเลาะกันผู้ถือหุ้นข้างน้อยผู้ถือหุ้นข้างมาก issue ต่างๆเหล่านี้ว่าเป็นมติเวียนมติที่ไม่ได้ประชุมจริง ก็จะมีการกล่าวอ้างว่าเป็นมติปลอม ก็จะเปิดเป็นข้อพิพาทเพราะฉะนั้นแล้วตามกฎหมายมันไม่มีมติเวียนควรจะต้องมีมติที่ประชุมกันจริงๆ
กรณีมีวาระจรแทรกเข้ามา คณะกรรมการควรพิจารณายังไงดีครับ
เรื่องวาระจรเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับก็สองว่ามีระยะเวลาเพียงพอให้องค์การตัดสินใจไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีคำถามอ้าวแสดงว่าวาระจรวาระที่เพิ่มมาที่ทำไม่ได้เลยทั้งหมดนั้นหรือไม่ผมก็ตอบว่าเออในทางกฎหมายมันไม่ใช่มีขาวกับดำขนาดนั้นมันเป็นสเปกตรัมถ้าเป็นวาระจรที่มันมีความสำคัญ มากๆ และเป็นเรื่องด่วน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออยากให้เป็นทำให้เป็นข้อยกเว้น แต่สิ่งสำคัญก็คือก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเรื่องนั้น ก็อาจจะต้องให้ฝ่ายจัดการ หรือท่านประธานได้สอบถามฝ่ายจัดการว่าเออช่วยบันทึกเหตุผลไว้หน่อยว่าทำไมเรื่องเหล่านี้จึงไม่สามารถนำเสนอผ่านวาระการประชุมแบบปกติได้
จริงไหมครับ ที่ควรให้ความสำคัญกับวาระเพื่อพิจารณามากกว่าวาระเพื่อทราบ
ผมต้องตอบว่าเป็นคำถามที่ตอบยาก แล้วก็มันจะทริกกี้ในทางกฎหมายหน่อย คือมันจริงและไม่จริง วาระเพื่อทราบในบางวาระก็มีความสำคัญไม่แพ้ไปกว่าวาระพิจารณา วาระเพื่อทราบ แล้วถ้าเป็นข้อมูลที่สำคัญกรรมการก็ต้องใส่ใจ หมายความว่าไม่ว่าท่านจะทราบโดยการทำ presentation ในห้องประชุม หรือทราบโดยการส่งเอกสาร ความหมายคือท่านทราบข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลสำคัญที่ต้องเอาไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการทำหน้าที่ของกรรมการในเรื่องอื่นๆด้วย
โอ้โห เรื่องวาระการประชุมกับการลงมตินี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีรายละเอียดที่กรรมการต้องใช้ความรอบคอบและระมัดระวังไม่น้อยเลย คลิปนี้น้อง ไอ โอ ดี ขอพักสมองแป๊บ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ